ทุกคนครับ นิดนึงนะครับ อะไรนะ ผมอยากให้ทุกคนเลือกคลิปเปิดให้ดูหน่อย เยอะเกินไป อันนี้แจกตัวคลิป ด่วน ผมสับไคร ข้างล่างกัน แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้นะ เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูกัน
ผมเสียถูกทำร้าย
เอ้ยโฆษณาบอกบ๊อบ มามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย อันเนี้ย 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 อันนี้หก อันนี้ก็เจ็ด แปด และอันนี้ หนึ่งไลค์ หนึ่ง subscribe โอเค พยายามให้ทุกคนเลือกนะ ระหว่าง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง
กลิ่นอับเวลาตาก
สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะ เจ็ดนะ ทุกคนจะให้เลือกอะไรนะ ระหว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คุณจะเลือกอะไร